สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อ ตอนนี้เฮาอยู่ตลาดไทเนาะพี่น้องเฮามาหา เอื้อยเนาะโดยที่แบบมาหาโดยที่บ่บอกเนาะพี่น้องแบบมาแบบว่าบ่ให้เขาเจ้าตั้งโตเนาะพี่น้อง มากับพี่จอนนี่สองคนเนาะตอนนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายกว่าแล้วมั้งพี่น้องขี่ออกมาจากบ้านประมาณแปดโมงกว่าเนาะ ขี่รถจักรมาเนาะพี่น้องใส่เวลาขี่รถมาประมาณหาชั่วโมงกว่าพี่น้องเพราะว่า มันก็ไกลเติบอยู่เด้อพี่น้อง ไกลเติบ มากับพี่จอนนี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสบายดี
เป็นไงบ้างขับรถเหนื่อยไหมคะ
ปวดก้น
<laughs> เหนื่อยอยู่เนาะ
อืมรถเยอะโอ้โห รถเยอะสุดๆเราแบบไม่ได้ไปต่างจังหวัดไง
ชอซ้อมออกทริปครั้งแรกเนาะ
อุ้ยถ้าขี่แบบนี้ได้ก็ขี่ได้ทั่วประเทศแหละ แต่ถ้าไปต่างจังหวัดน่าจะรีแลกซ์กว่านี้วันนี้ต้องใช้สมาธิรถบรรทุกเยอะมาก
แต่พี่เก่งมากเลยเนาะพี่แบบไม่หลงทางเลยเนาะ
สวัสดีครับพี่จอนนี่
ว่า ว่าที่คุณไปเซอร์ไพรส์
เออไปยังเห็นจ้ะแต่พี่จอนนี่บ่ทันเห็นค่ะ
สิไปใช้นี่ โอ้ย บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่องบ๊อบบี้นี่สิไปใช้นี่บ๊อบ
พี่จอนนั่นน่ะ ว่าจะไปหาสกงเห็นน้ำมาบ้างจ้ะ
เออ ไผอยู่ทง
มีแต่แม่เบิ่งโทรหาเราก่อน
บ๊อบบี้กำลังสิไปเนาะพี่น้อง
มาแต่ไสนี่ มาแต่ระยองวะ
เออขี่รถจักรมา
อ่า มาแต่ระยองพี่น้องเอ้ยชาติมาไกล
สิมานอนอยู่นี่มีอยู่บ่หม่องนอน
คือเรา นี่อ่าจัดพันใช้วะ ดู ดูนะ โอ้เออเออ
ไปเฮ็ดหยังไปเล่นซื่อๆนี่บ่
ไปอันนั้นครับเราเนี่ยไปเบิ่งงานเบิ่งงาน
ไปหางานบ่ งานอีหยังล่ะ
จาก
บ๊อบบี้สิไปหางานพี่น้อง
งานงาน แล้วสิพาไปไปก่อนได้นี่
ไปสมัครงานไปหาหลอมงาน
เออ เออไปกับเรานี่เนี่ยไปกับเจ้ากง
โอ้
ไปก่อนได้นี่
บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ซั่นน่ะ
ถ่ายอยู่ ไป ลูกไข่แขวปุ่งนะ
แคปป้องแล้วบ่ค่ะ
ท้องเด็มนะ
เอาแล้วคือป้องไว้แท้
จากหาเดือนกว่าๆวันที่สี่กับหกเดือนแขวปุ่งนะพี่น้องเอ้ย
โอ้
ไปเดี๋ยวผมไปก่อน
บ๊อบบี้สิไปหาเฮ็ดงาน เออ
ไปแป๊บเดียวก็มาดอกไปไป
นี่ก็คือห่านเขามันไก่ของครูจอยเนาะพี่นิวัฒน์กำลัง กำลังเก็บหลานเนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขายได้อยู่บ่คะขายได้ไหมคะ
ก็ได้เรื่อยๆเออ
เพราะเพราะอะไรเรื่อยๆเนาะ
มือใดมือบ่ ได้นำพวก ข้าวเหนียวพวกนำอาหารอีสานพวกแกงหน่อไม้หมกหน่อไม้
โอ้ ได้นำของที่เฮาเฮ็ดเสริมเนาะ
แม่นพวกหมกปลานิลพวกนี่ล่ะ
โอ้ อันนี้หันครูจอยบ่อยู่เด้อพี่น้องอัน
มาละมั้งพวกนี้มาละ
อ๋อ อันนี้ขายจักบาทนี่ อันหนึ่ง
พวงละยี่สิบ
พวงละยี่สิบโอ้
เออเป็นเนื้อ
แกงหน่อไม้เด้อสะ
แกงหน่อไม้ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสมพักเด้อสะ
ผักสิบบาท
นี่เด้อสะ
หมกปลานิลซาวห้า
โอ้
อันนี้ยี่ห้าสิบหมูหวาน
ห้าสิบ ปลาทอด
อันนี้สามสิบ
โอ้
ตัวนี้ขายสิบห้าแจวเบิดแล้ว
อันนี้ขายสิบห้าอู้
สิได้ตำอีกอยู่มื้อนี้
พอพอได้ขายน้ำของที่เฮาเฮ็ดเสริมเนาะพี่น้อง
อืมพอได้กินนี่นะ
ของจังซี่แหละคนแถวบ้านเฮามากินหั้นนะ
ได้กินก็ได้อันนี้ได้เก็บบ่คันพอเก็บดอก
อ๋อ
กำลังขายได้สองเดือนสามบ่พอสามเดือน
ทันได้ได้สามเดือนสำเนาะ
เออ แต่ก็พอได้กินนี่ละอยู่กับพี่กับน้อง
แม่นอยู่นำกันหลายคนก็ม่วนพี่น้อง
ใช่กว่า ไปเฮ็ดงาน
แม่น
อืม น่ากินนะ
หิวแล้วบ่
เดี๋ยวเอาขึ้นเดี๋ยวเอาขึ้นข้างบนนะไปกินข้างบนก็ได้
ข้าวมันไก่เบิดแล้ววะจ๊ะ
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ยังอยู่บ่หลาย
โอ้
กินข้าวมันบ่
เดี๋ยววันหน้าจังเดี๋ยววันหน้าจังกิน
ยังอิ่มอยู่เลยนะ
เออให้คุณจอยลงมา ว่าก็ฮอก
ค่ะเดี๋ยวจอยมาพี่น้องว่าเซอร์ไพรส์
แล้วก็มาเลยล่ะแป๊บเดียว
จักหน่อยเดี๋ยวจอยก็มาเรากำลังไปตลาดเนาะพี่น้อง
ซื้อของบ่หลายดอกมื้อนี้
โอ้
เพราะหน่อไม้บ่ได้ซื้อหน่อไม้ เอามาแต่บ้านพวกปลาลุ้นพวกตะก้อยเอามาวงหนึ่งหั่น
โอ้อู้หน่อไม้เอามาแต่บ้าน
เออ
ก็แซ่บเด้อหน่อไม้บ้านเฮาเนาะ
หมกหน่อไม้มันเบิดเหลือแต่หมกปลานิ่นมื้อนี้ ตัวนี้ของพวกไอ้หยอเอามาฝากขาย
โอ้
ของอยู่นี่มันมีแต่เนื้อของพวกเพิ่นเป็นหมู พวกแกงองแกงอ่อมมันเบิดแล้ว
โอ้ เป็นเป็นตาม่วนอยู่ดอกพี่น้องคันเฮาขายจั่งซี้
คนก็เริ่มรู้มันอันนี้แน่แล้วล่ะ
ลูกค้าเขาเริ่มรู้จักเนาะ เขาก็มาซื้อ
ก็เงียบแน่เพราะว่าแต่ก็มันมีปัญหาเรื่องเขมรเรื่องหยัง
อ๋อ
เงียบบ่แม่นเงียบแน่ล่ะเงียบอีหลีนั่นแหล้วแต่ก็
แต่ค่ะอันนี้เนาะปัญหาเรื่องเขมร
เออ
นี่ล่ะพี่น้องขายของอยู่ อยู่ เขาเอิ้นว่าอิหยังน้อพี่น้องอยู่หม้องนี้อยู่หน้าร้อยแปดเนาะ จัก
ครับ
หน้าร้อยแปดช็อป
แบบนี้มันเป็นตลาดไอ้ลานข้าวสาร
เอออยู่ หม้องตลาดไทตลาดลานข้าวสารนี่พี่น้องหม้องเขาเจ้าขายข้าวสาร ผู้ใดแวะไปแวะมาก็มาซื้อซอยแหน่เด้อพี่น้อง ฮะ ป้าดคุณจอยมาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว
สบายด
สบายดีเด้อพี่น้อง
ี ป้าเจ้าเก่งเนาะขี่รถไปตลาดได้เสย
โอ้ยไกลๆเลยเฮ้ย ขี่ไปขี่ไปไกลก็บ่กล้า
โอ้ อีสังเหลือจอย
เนี่ยของถือของบ่หลายมื้อนี้ รถขนาด
ของขายนี่บ่
อ่ะ ลองซื้อไข่ดูเมื่อวานนี้หันซื้อไข่เขามื้อนี้ซื้อไข่ดู
เออ
สิมาหนึ่งขาย
ขายให้คอยเด้อ
แล้วสิ แล้วสิไปจะได้ท่านนี่ถ้าได้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ครับ
ฮะ หนึ่งเอาอ่ะ
คือจอยมาแล้วพี่น้อง
ตลาดไทยเออผู้ใหญ่ข้างยังเคยเนี่ย
เดี๋ยวจอยคอยเชียงลงมาคอยถ่ายคลิป
เอานะ
แต่หนึ่งเท่าไรเหนือจอย
ก็หนึ่งสามสิบห้า
สามสิบห้าบาท คือถูกแท้
ใครดูเขายังมันเน่ากว่าจาก
ถ้าบ้านเราได้สามฟอง
อ่าฮะ
สามแต่ดอย
สามแต่ร้อย สงสัยไข่บดีบันไดเด้อเนาะ
แม่ไข่หมูงามแต่ว่าบ้านนี่กะแต่หนึ่งกะซื้อมากี่ไข่เนี่ยกะกินน้ำเนี่ย สิลองไปหนึ่งเบิ่งแต่มันเป็นคือไข่ดูไข่หยังตัวกันข้างบ้านเฮาแบบนี้
อ๋อ
นี่บ้านนี่ซื้อมาแต่หนึ่งกับหนึ่งน้ำกะ ขายน้ำกินน้ำ
อุ้ย
ถ้ามาดูใหญ่บ่บ่จักดอก
เพราะว่ามันลูกลูกสิลูกใหญ่
เนาะ
อ๋อในไข่เป็ดเนาะ
ไข่ไก่หรือเปล่า
ไข่ไก่แต่มันเป็นดู
โอ้ฟองเบอเริ่มเลย
แต่มันไข่บ่งามฮะนี่
อืม
มันมีแต่ซ้ำนี่ราคาอื่นก็บ่มี
แตกเลยก็เจ้าเนยนี่เน่าละ
นี่ก็แตกกัน
แม่นบ่วะ
นี่ก็แตก
ไม่มันเป็นแค่สะเก็ด
ไข่เมื่อวานนี้งามอยู่ไข่เขา
อืม
คือเทิงแล้วบ่
ท่านได้คืน
ตอนนี้เห็นบ่
บางอย่างนี่เขาว่าคอยสิไปเจอ
เขาเห็นได้บ่
อีหมอมันเห็นเลย จะว่าเอื่อยเห็นแล้วก็มาจาก
ว่าเขายอมเห็นเห็นจักนำกันเหรอ
โอ้มาสิมาเซอร์ไพรส์เราเกิดจอยเซอร์ไพรส์อยู่ว่าหมดเลย
บ่ ไม่ใช่
มาแบบบ่บอกบ่กล่าวเนาะพี่น้อง
ลองมึงไปด่างด่างเขาจึงกันค่ะ
เอาขึ้นเทิงบ่นี่
โอ้ยเขาว่าให้เก็บด้วยเออคุณเพิ่ง มันพูดก็พัดมันเงียบ
มือใดขายได้เนี่ย
มันเสาร์อาทิตย์จันทร์สามมื้อแค่เนี่ย
เสาร์อาทิตย์จันทร์
เออสามมื้อแค่เนี่ยมึงมื้อแบบสี่มื้อไปหันสิเงียบมันก็จะสิได้เงียบ แต่บอกผู้ใหญ่เก็บเก็บเก็บเรื่องผู้ใหญ่เขาไปตลาดเก็บเลย ก็หาจังไง
การอันนี้ได้
เอาสิเอาสิเอา
อยู่วะ เขาซุ่มนานได้สักเลยจ้ะ
พวกนี้ก็เอาคืน
ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาสิขึ้นเทิงห้องเนาะอาจมุมกล้องอาจสิบ่ชัดแน่เด้อ
ฟ้าจะมา กินมกแล้วมันไก่ไม่เก็บแล้วบ่
เดี๋ยวเขามันอาจจังสิกินท่านใดอยาก
กินเขาก็เก็บได้ ลูกเขาก็เก็บ
หือ
เอาขึ้นไปเทิงเลยวะ
มาหอดเอา
ของขึ้นไปกับมาตัก
เออมาจังตักเอาก็ได้คันเขาอยาก
เพราะสิได้เก็บล้างได้น้ำส้มน้ำซุป
สิเก็บ
โอ
ด่างค้องนะ
โอ้
มันสิมันสิหมกเอาบ่ได้มัดบ่ได้มัดสี่เหลี่ยม ฮะ แกน้องใหม่เอาคืนไปกินแล้วแหละ
เท่าไรนี่
ร้อยห้าบาทตัวนี้ร้อยหนึ่ง
ซื้อมาขาย
ปลาสมคือบ้านเฮานี่แซ่บตัวนี้ตัวนี้ก็แซ่บคือกันแต่บ่สมแฮะ
โอ้
อ้าวมันซื้อใบตองใบตองจะมีร้านอาหารสัตว์ มันก็สร้างมันใส่เลย นั่นสองอัน
อันนั้นโตกินโบเบิร์ดเนาะพี่น้องสิเอาขึ้น
ขายมาบนเดียวนะ
เออโตขายโบเบิร์ดสิเอาขึ้นไปกิน
เออเจ็บท้องเลยบอกกินสมกินสมก็ยอมเจ็บท้อง
แทนแทนแทน
เปิดให้ก็ไปก็เริ่มจ้าไปเลยจ้าอ่ะเข้ามาเลย
ที่เกิดขึ้นแล้วและเกิด
กำลังนอนไปเลย
กำลังนอนวะค่ะ
ให้อันตรธาน
หอดแล้วพี่น้องมาหอด
ให้ระงับไปได้โดยควรแก่ฐานะ ดังนี้แล
สาวมีมีนอนหลับเนาะพี่น้อง
เออเนาะ
นอนแต่ว่าดูเพิ่นได้นอนนี่
นอนเดี๋ยวนี้นี่ความกำเพิมดังกงโลก
อานาปานสติ
อ่ะ โอเค
หอดแล้วหอดแล้วพี่น้องตลาดไทย
เออ
ก็อานาปานสติ
โอ้อยู่นี่มีแต่พุทธวจนะเลยพี่น้องเต็มห้อง
ทำคณะแล้วอย่างไร จึงมีผลใหญ่
นอนคว่ำเลย
มีอานิสงส์ใหญ่
จำความมันจะเออนอนนานใหญ่ครับผมจำความ
อานนท์
จำได้
ในกรณีนี้
มาเซอร์ไพรส์แล้วนี่บ่ตื่นเต้นตื่นตันเนี่ย
เขาเห็นเราแล้ว
จะเห็นแต่บ่
บ๊อบบี้เห็น
ว่า
แต่ว่าพี่อาจจะเห็น
เออ
เห็นมันไปใส่บ่ค่ะ
เฉพาะ
ไปสมัครงาน
เธอนั้น มีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก
อยู่นี่เนาะพี่น้อง
เมื่อหายใจเข้ายาว
อันนี้เอื้อยเราฟังแต่พุทธวจนะเด้อพี่น้องอยู่นี่
ก็รู้ชัด ว่าเราหายใจเข้ายาว
อาจสิได้ยินเสียงธรรมะเนี่ย
เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัด
นี่นะมันนอนก็เปิดไว้อยู่สิ
เออสามีมีรับเนาะพี่น้อง
แขวพุงอยู่ได้ฮะ
สองเหลี่ยมแม่เพิ่นว่าอยู่บางอย่างนี่
เออ แขวพุงจะตกใจว่าจังว่าแขวพุง
นี่เลยเนาะพี่น้องห้องห้องตะกี้แป้นแปนเนาะเดี๋ยวนี้มันอยู่หลายคนเนาะของเล็กหนอกเล็กน้อยมันก็เลย
เออมันของหลาย ของดีหน่อยแน่มันแห้งหก
แห้งหก โอ้ยฮักกันเนาะ อือ
เนี่ยเรากันนอนที่นอนเพิ่นกันที่ใดได้เด้อ
ที่นอนเพิ่นว่านี่
เขียนที่ใด เฮ็ดจะได้ก็ได้ได้เด้อที่นอนเพิ่น
ตัวเร็วมากเลย
ใช่ค่ะ
แล้วตาตาดียังครับ
ดีขึ้นนะ
ครับ
พากันจอดรถไปซื่อ
กำลังนี่แหละ ขี่รถจักรได้สิมา
ว่าเออมันก็สิ
เออ มื้อแลงนอนนี่ได้มื้อแลงมีหม้องนอนอยู่บ่มื้อแลง
หลับหลับสนิท
จูบพี่
หลับเป็นจริงเป็นจังเลยนะ
มีมี เรา ประมาณจักโมงมันตื่น
มันนอนบางทีก็บ่ถึงเดี๋ยวแต่บางทีก็สิบนาทีบางทีก็เป็นชั่วโมงคันเงียบๆหันมื้อวานจนว่าเพิ่นตาย
อืม
ตาบจนมาเบิ่งมาเบิ่งก่อนหายใจ
จะเอาไรเดี๋ยวบ่อยู่บ่มันจังไปสมัครงาน
เออมันเซาเจ็บดีเออเซาเจ็บดีขึ้นแน่
เซาเจ็บแล้วบ่ ตะกี้เจ็บขาเนาะ
เจ็บขาเจ็บเบิดแขนเบิดผายเนี่ยมันดีขึ้นแน่นี่
เออ มันไปสมัครหาสมัครงานอิหยังเดะ
ไปเบิ่งซื่อๆนะไปในอีฟงเบิ่งซื่อๆ
ไปหาเลาะเบิ่งเนาะ
เออไปดอก
ใส่ห้องเอื้อจ้อยหั่นบ่
เออ
ใหญ่แน่เด้เนาะของเราเนาะ
ใหญ่กว่านี้ใหญ่ยากกว่านี้
มาบ่ทันน้องนิวซ้ำพี่น้องน้องนิวเมื่ออะนะเมื่อเขาโรงเรียนอยู่บ้าน
โทรมาเรื่อยๆอย่างบางอย่างนี่ก็โทรมาอยู่
โทรมายามใดก็ให้ได้เนาะคิดฮอดแม่เพิ่นเนาะ
ไปหาแม่ไปมา
เมื่อเขาโรงเรียนเนาะพี่น้องน้องนิวเมื่อเขาโรงเรียน เขาโรงเรียนอยู่ลาว คันเขาโรงเรียนอยู่ไทยก็มันค่าใช้จ่ายมันสูงพี่น้อง
นอนที่
นอน แต่
ห้องนั้นก็มีแต่อีจ่อยสองคนกงขวาง
แม่นบ่ ไปหมุนนอนก็เอื้อจ้อยก็ได้ซะนะ
เออม่วนนอนตอนนั้น
มันจังมีแอร์เนาะ
เออเดี๋ยว <laughs> อีว่ามันก็มีแอร์ส่วนตัวอยู่ข้างนอก
ไผนอนอยู่นอก
อีว่ากับอีแม่
สองคน
เย็นเย็นนะ
อ๋อ
ถ้าเบิ่งตู้แดงนี่สินอน
เออ เอ้า เอ้า อะไรตื่นเองเด้อพี่น้องบ่ได้ปลุกเด้อนี่ ตื่นแล้วพี่น้องตื่นแล้ว
จี้จี้จี้
คนแปลกหน้า เอา
ตัวน้อยขมอบ
คะ
ใครมาอุ้มฉันนี่
คนแปลกหน้าหรือเปล่าเนี่ย
ยิ้มน้อย ยิ้มน้อย ยิ้มน้อย
เขามองหน้าแบบแบบสงสัยใครวะ ไพ่ฮะล่ะไพ่วะ ไพ่วะมาอุ่มคนนี้ไพ่วะ หน้าบ่คุ้นเลย
ฮัลโหลดิ ฮัลโหล Hello everyone I just wake up I had a good sleep
<laughs> เอา เขามองหน้าพี่แบบโบยิ้มเนาะ มิมีมิมี มิมีมิมี สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุงเอายิ้มให้ป่ะลุงมั้งนะ ยิ้มแน่ยิ้มแน่ ยิ้มหวานยิ้มหวาน จะเอ จะเอ แบบเบื้องหน้าแบบว่าสงสัยนะว่าไพ่อุ้มข่อยนี่เนี่ยเขามองหน้าพี่
สบายดี เขามองแบบงงๆอะ
ใช่ค่ะเขามองว่าพี่คือใคร หน้าไม่คุ้นเลย
เดี๋ยวพี่จะ ทำเหมือนที่แม่พี่ทำกับหลานเขา จ้ามาจะทิ้งจ้ามาจะทิ้งจ้า เอาทิ้งน้องน้อยเอาทิ้งน้องน้อย จ้ามันจะทิ้งจ้าลูก จ้ามันจะทิ้งจ้ามันจะทิ้งจ้า
เอาเขาจะร้องไห้แล้วนะ ตื่นแล้วพี่น้องเอ้ยนางเผาเพิ่งเติบจึงตื่น
ไม่ร้องนะถ้าเป็นเด็กนั่นๆร้องนะพอเจอคนตื่นมาแล้วเห็นคนแปลกหน้ามาอุ้มเนี่ยร้องแล้ว
เขายังเขายังไม่รู้ไงคะเขายังไม่โต
แต่เขาสัมผัสได้นะเด็กเขาแบบ อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อะไรคะ
พูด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 
<laughs> ใส่ใส่แพมเพิร์สอยู่ค่ะ
พูดพูดอะไร พูดพูดอะไร นมออก
เขาเต้นเพลงอาพัชชาพัชชานะ เมื่อกี้
พูดพูดเอานมออกบอก <laughs>
เขากินนมเปลืองมากเด้อ มิมี มิมีมิมี มิมีมิมี มิมี เออมิมี จะจะเอจะเอจะเอจะอา จะเอจะเอจะอา อึบ อ่ะสบายดีป่ะลุงนะ สบายดี สบายดีป่ะลุง สบายดี สบายดีบ่สบายดีป่ะลุง
เมื่อกี้นี้เขายังยิ้มอยู่เลยเนาะ
อือหือสบายดีป่ะลุง สบายดีป่ะลุงอ่ะยิ้มให้ป่ะลุงมึงนะเขียวป่งสองเหลี่ยมเลยพี่น้องป่งก็สองเหลี่ยมสงสัยป่งขังเถิงสบายดีป่ะลุง เอ้าหายเลย
หิวน้ำหรือเปล่าแหมยิ้มแล้ว
จ้ะโอ้จ้ะเอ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 ฮะ <laughs> น้องมิมีสิเบิ่งแบบว่าหืมไผว่ามาอุ้มข่อยไผว่ามาอุ้มข่อยจะจื้อเขาบ่ได้หรอกเนาะจะจื้อเขาบ่ได้หรอกเนาะโอ้
นี่ยิ้ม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 
น่ะน่ะสิเต้นอาพัชเชอพัชเชออาพัชเชอพัชเชอเอ่อพัชเชอพัชเชอ
หาวหาวหาว
เอาล่ะพี่น้องแรงมากน้องมิมีอาบน้ำแล้ว
โอ้ โอ้ย
แค่สิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้
เมื่อยมาแต่ไกลเนาะ
ได้บ่งานมื้อนี้
ได้อยู่
ได้บ่เขาเขาจ้างจั่งใดเฮ็ดได้ได้ก็ได้หลายบ่
อืมเฮ็ดได้แล้ว
ไปเฮ็ดงานห่อข้าวต้มบ่
เออปิ้งปิ้งกระตุก
อ๋อไปเบิ่งในช่องบ๊อบบี้เด้อถ่ายคลิปอยู่บ่
บ่บ่บ่ได้ถ่ายไปลองงาน
ไปหาเลาะเบิ่งเนาะเผื่อว่าเฮ็ดได้หั้นแหละพี่น้องคันเฮ็ดได้ก็แม่นเฮ็ดคันเฮ็ดบ่ได้ก็แม่นเลาะเบิ่งก่อน ว่างานใดมันสิเหมาะกับเราหั้นแหละพี่น้อง
งานก็ง่ายอยู่
เอาล่ะพี่น้องสิได้ปิดคลิปไปเพียงส่ำนี้เลยเด้
เจอกันใหม่คลิปหน้า
อเจอกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบายบ่
อ่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย